สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดทำบัญชีสหกรณ์นักเรียน โดยน้องๆจากโรงเรียนวัดสันตยาราม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก 6 ปีซ้อน ในด้านการจัดทำบัญชีสหกรณ์นักเรียน และการบันทึกรายงานการประชุมในสหกรณ์นักเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพีรภาบุญเพลิง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันตยารามวันนี้นะคะ ดิฉันก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของสหกรณ์โรงเรียนนะคะ โรงเรียนวัดสันตยารามอะค่ะ ได้ดำเนินจัดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนนะคะ จนได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นมาหลายปีนะคะ ต่อเนื่องนะคะทราบว่านักเรียนนะคะสนุกสนานแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์นะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการสหกรณ์มีคณะกรรมการในการดำเนินงานสหกรณ์นักเรียนก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมายอย่างเช่นการจัดทำบัญชีของสหกรณ์นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ได้ร่วมแชร์ ในเรื่องของประสบการณ์ความรู้ในการ ให้ความรู้กับน้องๆนะคะ ในเรื่องของการจัดทำบัญชีสหกรณ์ด้วยค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะก็มีความมุ่งหวังว่าอยากให้นักเรียนแล้วก็โรงเรียนของเราอะค่ะดำเนินกิจกรรมสหกรณ์ไปอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าโรงเรียนเราอะค่ะเป็นโรงเรียนในพระราชดำรินะคะ ก็อยากให้กิจกรรมนะคะดำเนินไป อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยความร่วมมือกับทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายบริหารนะคะ แล้วก็คุณครูผู้รับผิดชอบนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องนี้ แล้วก็ในเรื่องของสหกรณ์จังหวัดนครนายกนะคะ ก็ให้การสนับสนุนกับพวกเราเรื่อยมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวงศ์สมุทร เป็นตำแหน่งประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชนกปัชชารัตน์ตำแหน่งรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพชกรโชติกุลค่ะ ตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ อย่างแรกก็จะเขียนเลขที่สมาชิกลงไปค่ะ แล้วก็จะมาเขียนรายการ จากนั้นก็จะมาเขียนจำนวนหน่วยค่ะ แล้วทีนี้ก็จำนวนเงินบาท เสร็จแล้วก็จะมาลงใน ใบตรวจนับสินค้าขายสดประจำวันค่ะ อย่างแรกก็จะดูในใบขายสดว่ามันมีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็จะมาเขียนค่ะลงในนี้ พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมานับจำนวนตรงนี้เลยค่ะ พอนับจำนวนเสร็จแล้วเราก็จะมา เขียนราคาค่ะ รวมตรงนี้ทั้งหมดเลย จากนั้นเราก็จะมารวมทั้งหมดอยู่ที่ตรงนี้ ค่ะ หลังจากที่เราลงบัญชีในใบตรวจนับสินค้าขายสดเสร็จแล้ว เราก็จะมาลงใน ใบขายสดประจำวันหรือว่าฉบับจริงค่ะ ทีนี้เราก็ดูว่าในใบตรวจนับสินค้าขายสดประจำวันมีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็จะมารวมค่ะ เช่นปากกา ในนี้ปากกามี 4 แท่ง ก็จะมาเขียนราคาด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นพอเขียนเสร็จแล้วเราก็จะมารวมตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เซ็นชื่อให้เรียบร้อย จากนั้นก็เสร็จค่ะ จากนั้นก็จะมาเริ่มลงในบัญชีคุมสินค้าเพื่อที่จะให้รู้ว่าของในสต็อกเหลือเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนค่ะ ในบัญชีคุมสินค้ารายหน่วย ชื่อสินค้าคือขุยเพียงอ ในเดือนธันวาคมค่ะ คงเหลือยกมา 17 อัน วันที่ 1 ธันวาคมขายไป 2 อันค่ะ แล้วก็จะมาลบกับวันที่ 19 ธันวาคมค่ะ 1 แท่งก็จะเหลือ 14 ค่ะ สมุดบัญชีรายรับรายจ่าย ฝั่งซ้ายจะเป็นรายรับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นรายจ่าย เราก็จะมาทำทุกวันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมารวมตรงนี้ค่ะ
และนี่คือผลงานความสำเร็จด้านการทำบัญชีสหกรณ์
สวัสดีค่ะ นางสาวลลิตาสุภกิจ ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนวัดสัตยารามค่ะ ขณะนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะมีสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด 336 คนค่ะ หลักๆ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนของเรานะคะทำอยู่ 3 กิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมร้านค้า กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมส่งเสริมการผลิตค่ะ การทำบัญชีสหกรณ์ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในความคิดของคุณครูนะคะ ก็คือว่าอันดับแรก เราต้องมีใจรักสหกรณ์ก่อน ถ้าเรามีใจรักสหกรณ์เมื่อไหร่งานทุกอย่างมันจะดำเนินไปด้วยความตั้งใจของเรา ต่อให้มีอุปสรรคยากแค่ไหนก็จะประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อเรามีใจรักเสร็จแล้วคือการวางแผนงานค่ะ เราวางแผนงานให้เป็นระบบนะคะ วางแผนงานว่าเราจะทำอะไร เป้าหมายของเราคืออะไร และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ฝึกนักเรียนค่ะ เริ่มจากกรรมการสหกรณ์ค่ะ ฝึกการทำบัญชี ฝึกการประชุมนะคะ ถ้าเราทำเป็นประจำทุกวัน ฝึกทุกวันนักเรียนเป็นงาน นักเรียนคล่อง แล้วทุกอย่างก็จะลงระบบของเขาเองค่ะ งานก็จะดำเนินต่อไปอย่างง่ายดายค่ะ เคล็ดลับนะคะที่ทำให้นักเรียนทำบัญชีได้ประสบความสำเร็จก็คือ มีใจรักในการทำงาน แล้วก็ทำงานอย่างสม่ำเสมอค่ะ
สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพันเราช่วยกันแก้ไข